ไหนบีมเอาวันไหน น้องบีมเอาวันนี้ ใช่
กลัวแบบกลัวการเจาะกว่าจะเจาะอันนี้ได้นี่คือ
ไหม เจ็บปะนิดนึงเหรอ ก็คือขาก็ยังสั่นแต่ก็แบบ
เดี๋ยวได้เพิ่มเติมแน่นอน
เฮ้ยได้ สวยงามลงกระดูกสักทีค่ะ มาจากที่คลิปที่แล้วเราไปกินอาหารเกาหลีกันเสร็จแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราก็เลยว่าจะไปเจาะหู นี่แหละก็ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนี่แหละ ชื่อร้าน Copper 9 เดี๋ยวเราไปเจอน้องบีมกันที่หน้าร้าน ไปไปไป
เดินผ่าน
ก็คือเต็มร้าน
มาจ้ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะหูกัน ใจ น้องบีม
แต่น้องบีมมาเจาะตรงไหนนะ
เจาะตรงนี้เจาะซ้ำรูเดิมอ่ะ
อืม ป่ะเดี๋ยวเราไปเลือกจิวกันดีกว่า ไหนบีมเอาวันไหน น้องบีมเอาวันนี้ ใช่ ส่วนเราจะเอาวันนี้นะจ๊ะ นี่เนาะ ตรงนี้
สวยนะลายสวยเยอะมากเลย
ใช่ มาพูดพร้อมกัน <laughs> ใจตรงกัน
ถ้าเจาะสองรูก็จะเชียร์อันนี้ อันนี้สวย
โอ้มันต้องคล้องแบบ
พี่นาชา
เป็นคนกลัวพี่กลัวค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ กลัวแบบกลัวการเจาะกว่าจะเจาะอันนี้ได้นี่คือตัดสินใจนานมาก จริงๆกลัวมาก
เดี๋ยวเรามาเจาะหูกันแล้วจ้ะ
399คู่เดียวจ้ะ ขอบคุณพี่ คุณพี่ขาขอบคุณค่ะ รับใบเสร็จจากน้องค่ะ
อันนี้คือเวลาเจาะเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเอาอะไรล้างน้ำเกลือล้างได้ใช่ไหมคะ
ค่ะได้
ไม่ต้องแกะออกนะคะ
ประมาณกี่เดือนคะถ้าไม่แกะ
อ๋อค่ะ นี่เริ่มมาใหม่
ใส่จิว
ใส่จิวแล้ว
เป็นเดือนนี่ก็ไว้ก็ดีค่ะลูกค้าไม่ต้องเอง
ลูกค้าขอ standby รอแป๊บนึงนะจ๊ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ถ้าแกะ
น้องมานั่งเป็นต่อ
เสร็จง่ายเนาะไม่ต้องไปกวนมันเนาะ เดี๋ยวพี่มีวิธีดูแลให้ถ่ายไปนะคะ
ได้
บัตรประชาชนนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราต้อง
ของคุณพี่ใบเก่าอ้าวนี่คุณพี่ไปยัง
ยัง
โอเคก็มีเมื่อกี้อ้อมจะเจาะ
ไม่จะตกนี้
โอเคเมื่อกี้อ้อมจะเจาะ
ได้ค่ะได้
ตำแหน่งนะเอาที่เราชอบไปนะ
อ่ะ นั่นน่ะพี่ติ๊กได้แล้ว
ได้ไหมอ่ะ
ได้
ได้ปะ
ได้เดี๋ยวพอใส่หมด
โอเคใช่ไหมโอเค
ซื้อกลับบ้านก็ด้วยค่ะก็ดีค่ะลูกค้า แต่ต้องให้หายก่อนนะอย่าเพิ่งกวนแผลเนาะโอเคเลือกแบบไหนบอกนะคะซื้อกลับบ้าน เอาอยู่เพชรบูรณ์เหรอรู้จักเถอะงั้นอ่ะเผื่อมาลำบากไปสักเดือนสองเดือนก็เปลี่ยนอ่ะโอเคเลือกเลยดีกว่า ใช่ดีมากล็อกอารมณ์ เอาเบอร์ไหนดี
เหมาะไม่ต้องใหญ่มาก
เอาสีดำก็ล็อกดี
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะลองดู
ไม่เจ็บเลยอ่ะ
นะ งั้นจัดให้เราลองนี้ไหมไม่ชอบใหญ่เกินใช่ปะงั้นไซส์นี้มาตรฐานขายดีที่สุด
อุ้ย ก็มือสั่นไงมือสั่น
ให้เลยอ่ะ
ไม่สั่นไม่เจ็บ
เอาอย่างกับพี่จัดไป
มันไม่เจ็บเลยอะพี่หนูคิดว่ามันจะเจ็บกว่านี้เนี่ย
ไม่เจ็บแป๊บเดียวค่ะเรียบร้อยโอเค
ก็คือวิธีการรักษานี่คือ
นี่เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ไปเลยค่ะใช่เลยค่ะ
ถ่ายตรงนู้นได้นะ
เหรอ
ก็คือขาก็ยังสั่นแต่ก็แบบ
มาจองเลยมาจองเลยเดี๋ยวได้เพิ่มเติมแน่นอน
เฮ้ยได
ถือว่าได้ดีใจลูกค้า
้ เออสวยอ่ะไม่เจ็บเลยอ่ะ
Happy
อันเนี้ยเจ็บกว่าข้างบนอ่ะ Helix อ่ะ ไปของน้องบีม
กัน
ไม่ค่ะ
รวมยาก โอเครวม398
Happy
ได้ไหมโอเคปะ
แต่ก็คือเข้าบ้านแม่เห็นเลย
ก็อยากให้แม่เห็น
คือเอาอันนี้เจาะตรงนี้ก็คือเห็นตั้งแต่หน้าปากซอย พัน
ลูกค้าจ๋าเชิญค่ะได้ลูกค้าแล้วค่ะ
แต่แม่บอกแม่เราสนับสนุนอะไรเยอะ
นั่งทางนู้นค่ะ
อย่าดีดเป็นพอ
เฮ้ย
รายใหญ่จริงด้วย
คือตรงนี้เราเจาะได้แต่ มันก็ลึกนิดนึงเนาะ
เสร็จแล้วเหรอ
ตาปลาดือเลือกปลาดือยัง มา
เสร็จแล้วค่ะ
ตอบไปยังไม่ได้บอก
เจ็บไหม เจ็บปะนิดนึงเหรอ
เจ็บกว่าแผลนิดนึง
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยดิ
อยู่ไกล
อุ้ยสวย
จิ้มบอกที่ลงสวยน่ารักสวย ไหนขึ้นค่ะ เม็ดใหญ่เม็ดโต ยังไม่ได้เลือกใช่ไหม อ๋อเลือกอะไรทีโอเคดีที่จะได้หยิบในกล่อง เพราะเมื่อกี้อ่ะให้เซ็น
พี่ดาสวยงามลงกระดูกสักทีค่ะ อีเจ๋งนะมันชื่อร้านอะไรนะ Copper เลยนะ ร้าน Copper 9นะครับเซ็นทรัลลาดพร้าว ไปละไปยังมี จอเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมา พูดถึงการดูแลรักษาหูกันดีกว่า มาอ่าน เขาบอกว่าวิธีการดูแลรักษาหลังการเจาะใช่ไหมก็คือ
เออวะก็คือแต่ละแผลก็คือใช้เวลาฟื้นฟูแตกต่างกัน ถ้าแบบเป็นกระดูกอ่อนอย่างที่เราเจาะกระดูกอ่ะมันจะใช้เวลา4 เดือนถึง1 ปี แล้วก็ระยะเวลาที่แผลจะหายก็คือขึ้นอยู่กับการดูแล อ่ะเบอร์แล้วก็การดูแลหลังจากที่เจาะก็คือ ล้างน้ำสะอาดแล้วก็รอยเจาะด้วยน้ำสะอาดหรือว่าน้ำเกลือห้ามใช้แอลกอฮอล์ล้างแผลหรือว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เพราะว่ามันจะกัดเนื้อเยื่อ ข้อ2หลีกเลี่ยงการโดนน้ำเป็นเวลานานเช่นว่ายน้ำซาวน่า ข้อ3หลีกเลี่ยงการสัมผัสรอยเจาะยก เว้นการเช็ดทำความสะอาด ซึ่งต้องล้างมือให้สะอาดก่อนสัมผัส ข้อ 4 ห้ามหมุนต่างหูในช่วง 3-4 วันแรก ไม่ควรแตะต้องหู แล้วก็ข้อ 5 สุดสุดๆอะเพราะว่าหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็แบบ
ดีนะช่วงนี้โควิด
แล้วก็แบบพวกอาหารแบบสุกๆดิบๆอาหารหมักดองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ
การอักเสบของแล้วก็การติดเชื้อหู สวยงามสวยงามสวยงาม ทำไมพี่ณชาถึงไม่เจาะไหนพูดซิเหตุผล
กลัวไม่เอา
กลัว
ไม่เอาเลยอ่ะแบบแค่เจาะธรรมดาก็จะตายแล้วอ่ะอันนี้เจาะกระดูกอ่ะไม่ไหวน่ากลัว
อืม ใช่ จะบอกว่าตอนที่ม.6 อ่ะเคยเจาะตรงเนี้ย Helix อ่ะ ก็คือเจาะเนื้อไม่ได้เจาะกระดูกแล้วทีเนี้ย เหมือนแบบไม่ค่อยรักษามันใช่ไหมก็คือไม่ค่อยดูแลมันอ่ะมันก็เลย เป็น มันเรียกว่าอะไรนะตุ่มๆตรงนี้พี่ณชามันเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้ บอกไม่ถูก
คีลอย
คีรอยด์มันจะคีรอยด์
มันก็เลยแบบขึ้นคีลอยเป็นตุ่มๆกลมๆ แต่ว่าตอนนี้คือนวดทุกวันนะตั้งแต่ม.6 อ่ะนวดทุกวันจนตอนนี้มันก็เริ่มแบบ ยุบลงเล็กลงวันนี้ก็เลยยังไม่เจาะ Helix มาเจาะไอ้ตรงนี้ก่อน
ไม่ลองเอาเข็มจิ้มดูอะเผื่อมันแบบอาจจะแบบยุ้ย
มันแข็งอ่ะ เนี่ยมันเริ่มไม่มีแล้วอ่ะเห็นไหม อ๋อนี่เจอเอง ไปแล้วบ๊ายบาย
เราต้องไปทางไหน
มาจ้ะตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องที่ไปเจาะหูมาคือร้านเนี้ยมันอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่ชั้น
ชั้น G ชั้นล่างก็คืออยู่ตรงข้ามบูธจะบอกว่าที่รู้จักร้านนี้ก็คือเพราะว่าเพื่อนรู้จัก
ก็คือบีมอะบอกว่าพันปาไปเจาะหูกัน
อย่างเงี้ยก็บอกว่าเออไปไปไปแล้วก็พากันไป ก็คือโอเคอ่ะก็คือร้านเนี้ยเพื่อนมีคนแนะนำก็เลยบอกว่าอยากจะแนะนำต่อว่าแม่งดีจริงแล้วราคาก็แบบก็รับได้ไม่ได้แพง
ใครมีแผนที่จะไปเจาะหูก็ลองไปร้านนี้ดู ไปละบ๊ายบายถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยละกันเนาะถ้าชอบก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย